ตัวนี้นิ่มเพิ่งแกะกระปุกเลยนะคะ เพิ่งเอาให้ยายกินนะคะ ซอยนะคะ ซอยคือโปรตีนถั่วเหลืองนะคะ แต่เป็นโปรตีนถั่วเหลืองที่ไม่ธรรมดา เพราะว่ามันมีความเข้มข้นแบบสูงมาก หลักๆเลยนะคะ เขาช่วยเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็ฟื้นฟูนะคะ กล้ามเนื้อ การปรับสมดุลฮอร์โมนค่ะ เขาจะมีสารตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวนนะคะ ซึ่ง 1 ช้อนเนี่ยจะมีสารตัวเนี้ยค่ะ 18 มิลลิกรัม เขาทำหน้าที่นะคะ คล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนจากธรรมชาติ ซึ่งไอฮอร์โมนตัวเนี้ยเหมือนที่เรารู้กันนะว่าช่วยเรื่องของการบรรเทาอาการวัยทองนะคะ แล้วก็โรคกระดูกพรุน นิ่มแนะนำว่าวันหนึ่งนะคะ ทาน 1-3 ช้อนได้เลยค่ะ บำรุงสุขภาพหัวใจด้วยนะคะ เหมาะกับคนที่มีอายุสูงมากเลย เพราะว่าเขาช่วยเรื่องของการลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดด้วย ลดความเสี่ยงนะคะ ของโรคหลอดเลือดและหัวใจด้วยค่ะ ช่วยระบบย่อยด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมนะคะ เป็นสารสกัดจากสับปะรดแล้วก็มะละกอ ซึ่งช่วยเรื่องของการย่อยโปรตีนนะคะ ไม่ทำให้ท้องอืด ใครที่มองหานะคะ โปรตีนถั่วเหลืองคุณภาพสูง แล้วก็ไม่มีน้ำตาล นิ่มแนะนำเลยค่ะ